สวัสดีเราชื่อโย หรือเรียกในโซเชียลนะคะ ก็คือ ayoki นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นชื่อในวงการก็โยนะสิริค่ะ วันนี้มาขอพูดเรื่องเตงหน่อยค่ะ บางคนรู้จักโยแล้ว บางคนยังไม่รู้จักนะคะ โยนะคะเป็นสายท่องเที่ยวมากเลยค่ะ ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังการเที่ยวเนี่ยก็คือทำงานหนักมากเหมือนกันค่ะ ถ้าเท้าความไปตอนเด็กนะคะ ก็คือโยเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ แต่พอได้เข้ามหาลัยนะคะ ก็เป็นดาวค่ะ ดาวคณะนะคะ ศิลปกรรมศาสตร์ รวมทั้งรองดาวมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เรียนอยู่นะคะ ก็คือทำกิจกรรมมหาลัยเยอะมากเลยค่ะ โยนะคะเรียนแฟชั่นค่ะ ก็เลยได้เดินแบบ แล้วก็ถ่ายแบบอยู่บ่อยๆนะคะ รวมถึงพอจบมาเนี่ยก็ทำ thesis นะคะ ระยะเวลา สี่ ปีที่เรียนเนี่ยจะบอกว่าใช้ชีวิตเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวนะคะทำงานออกกำลังกาย คือโยใช้ชีวิตแบบหนักหน่วงมากค่ะทุกคน ทั้งเรียนไปทำงานไปแต่สุดท้ายก็เรียนจบนะคะ โยเนี่ยเคยออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ Daily News ค่ะ เขาสัมภาษณ์โยเกี่ยวกับ อ๋อการเป็นนักศึกษาแล้วก็มีความฝันค่ะ โยเนี่ยอยากเปิดแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือได้แต่ทำ thesis ค่ะ แต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดเลยสักทีหนึ่ง ถ้าถามนะคะว่าโยทำงานอะไร โยตอนนี้นะคะ ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ถ่ายแบบเดินแบบนะคะ คือทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ อยากจ้างอะไรก็จ้างนะคะ คือชีวิตที่ผ่านมานะคะ ได้ผ่านการแบบสัมภาษณ์ถ่ายรายการต่างๆ ถ่าย YouTube ของแบบช่องต่างๆนะคะ บางคนก็จะแบบรู้จักโยในหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็คือขอบคุณมากๆทุกคนที่ support น้องโยวรรณสิริคนนี้นะคะ อย่างล่าสุดนะคะ ก็ไปเป็นพิธีกรร่วมนะคะ กับพี่ก้องปิยะนะคะ แล้วก็คือรายการของช่องสามนั่นเองนะคะ เผือกร้อนตอนบ่ายก็ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องโยค่ะสำหรับใครที่แบบอยากติดตามโยอยู่นะคะ ให้เข้าไปที่ ไอ จี เลยค่ะ ayoki นะคะ หรือว่าจะ TikTok ช่องนี้ก็ได้ค่ะ